สวัสดีครับ วันนี้เรามันอยู่ในหัวข้อเช็คช่วงล่างรถหลังโดนน้ำท่วมควรเช็ค จุดไหนบ้าง เช็คช่วงล่างรถยนต์หลังโดนน้ำท่วมควรเช็คจุดไหนบ้าง
สำหรับช่วงล่างรถยนต์นะครับถ้าแช่น้ำมาเนี่ยเราต้องเช็คพวกจุดหมุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น rack พวงมาลัยลูกหมากปีกนกคันชัก rack พวกนี้นะครับลูกหมากกันโคลงดูทุกอย่างนะครับ
อ่าแล้วในส่วนที่เขาพูดผมดูมาจากหลายช่องทางเนี่ยอันนี้มันจริงไหมกรณีที่น้ำท่วมมิดรถเลย
อ่า
ห้ามสตาร์ทรถหรือว่าห้าม เปิดกุญแจหรือบิดอะไรเด็ดขาดเลยถ้าเราบิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงห้ามสตาร์ทรถ
ในกรณีที่ท่วมมิดรถนะครับ
ครับ
ห้ามสตาร์ทไอสตาร์ทรถโดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำอาจจะเข้าที่ในห้องเครื่องนะครับทำให้เครื่องมันมีปัญหา
อ่า ครับ
นะครับเมื่อเราบิดสตาร์ทเข้าไปปุ๊บเนี่ย ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเยอะนะครับทางที่ดีก็เรียกรถสไลด์หรือว่ารถลากไปเข้าที่ศูนย์บริการ
อืม
นะครับประมาณนี้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าน้ำท่วมท่วมมิดรถเลยห้ามสตาร์ทเด็ดขาด
ใช่ใช่
ใช้การเข็นเข้าไปแทนดีกว่าเนาะหรือเรียกโทรเรียกรถอะไรพวกนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่เข็น ใช่ ครับผมเบื้องต้นก็เรียกช่างเขาไปดูหน้างานก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
นะครับ อ่า
พี่ขอเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งนะ
อ่า
แล้วในส่วนของโช้คอัพ โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย สปริงโดนน้ำท่วมไปอะไรไหม
สปริงไม่เป็นไรครับอ่าส่วนช่วงล่างเนี่ยอ่าโช้คเนี่ยมันจะมีซีลอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่จะไม่เป็นไรนอกจากแค่น้ำหรือแค่ขี้โคลนอ่าตัวเศษดินเศษหินมันเข้าไปในตัวกระบอกโช้คอันนี้ก็ต้องไปล้างทำความสะอาด
ครับ
อีกทีหนึ่งนะประมาณนี้
อืม และในส่วนของบูทอะพี่
ตัวบูทไม่เป็นไรครับบูทแช่น้ำได้ปกติ
อืมที่จะเป็นอะไรเนี่ยก็จะมีพวกลูกหมาก
ลูกหมากใช่ครับ
ยางกันฝุ่น
ใช่
อ่าถ้าโดนน้ำนานๆก็อาจจะทำให้แบบเสื่อมสภาพได้
อ่า ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าช่วงล่างจริงๆจะเป็นไงแล้วไปเช็คหน้างานกันจริงๆเนี่ยว่าจะเป็นไงครับ
อ่า อ่า อย่างแรกนะครับเรามาดูที่ตัวลูกหมากนะครับอ่าจะมีลูกหมากคันชักกันโคลงนะครับลูกหมากปีกนกล่างนะครับหรือถ้าบางรุ่นมียางเพลาขับก็ควรที่จะเช็คยางเพลาขับด้วยนะครับอ่าหนึ่งดูคร่าวๆเลยว่าขาดหรือไม่นะครับดูดูก่อนเลยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยไม่ขาดนะครับก็ ยัง ปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมียางหุ้มแหลกนะครับ อ่ายางหุ้มแหลกพวกนี้ก็ต้องดูนะครับอันนี้ถ้าน้ำเข้า ก็เสียอีกหลายตังค์ <laughs> นะครับ ในกรณีของโช้คนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยส่งผลเสียเท่าไหร่นะครับก็ ถ้ามีดินมีทรายเข้าก็ล้างออกนิดหน่อยได้นะครับส่วนน้ำจะเข้าไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับอ่ะ
อืม
ก็ระวังแค่เรื่องดินทรายแค่นั้นเอง นะครับ
แล้วช่วงล่างส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่พูดไปข้างต้น
อ่า
เราต้องดูที่ลูกหมากใช่ไหมครับเป็นหลักๆ
อ่าลูกหมากลูกหมากแล้วก็ตัว rack นะครับอ่าตัว power เราเนี่ยแหละนะครับ
อืม
ก็ถ้าน้ำเข้าก็ควรรีบจัดการเพราะว่าพวกนี้มันถ้าเสียหายมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับประมาณนี้
อืม แล้วในเรื่องของบูช จานเบรกผ้าเบรกรวมไปถึงท่อไอเสียเนี่ยถ้ามันโดนน้ำท่วมแบบมิดเลยอ่ะมันจะมีผลเสียอะไรไหมครับ
ต้องดูว่ามิดเนี่ยมิดนานขนาดไหนนะครับถ้าแช่น้ำสักเป็นอาทิตย์เนี่ยต้อง ล้างระบบทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นระบบเบรกเนี่ยก็ต้องถอดลูกสูบลูกเสริมออกมาล้างนะครับเพื่อที่จะดูว่าน้ำมันเข้าไปหรือไม่หรือไม่นะครับกันที่ลูกสูบมันจะตายภายหลังนะครับในกรณีของบูชจะไม่มีความเสียหายนะครับตรงเนี้ยส่วนของท่อไอเสียเนี่ยถ้าน้ำเข้าในกรณีที่สตาร์ทเครื่องได้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับก็พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะมันจะดันออกเองนะครับแต่ในกรณีที่ มิดเลยเนี่ย น้ำเข้าเครื่องเนี่ยต้องไปหาช่างโดยตรงนะครับก็ ให้ทางศูนย์บริการเขา service ให้นะครับ
พี่ครับเราพูดของเรื่องของผ้าเบรกจานเบรกบูชลูกหมากและท่อไอเสียไปแล้วเนี่ยเหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของยางรถยนต์เนี่ยพี่มันจะมีผลอะไรไหม
จริงๆแล้วยางรถยนต์จะไม่มีผลนะครับก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ
หมายความว่าเวลารถโดนน้ำท่วม
อ่า
ยางก็โดนไปด้วยแต่ว่ายางจะไม่มีผลอะไร
ใช่ครับในกรณีที่รถวิ่งผ่านน้ำนะครับ ถ้าลูกยางไม่ขาดเนี่ยอันนี้ น้ำจะไม่เข้านะครับถ้าลูกยางขาดถ้าวิ่งผ่านน้ำในระดับที่ประมาณว่าครึ่งล้ออะไรเงี้ยหลังจากที่ เราลุยน้ำแล้วเนี่ย ควรไปร้านที่ service ได้นะครับก็ service เรื่องช่วงล่างให้เขาดูให้อีกทีหนึ่งว่า มีความเสียหายกับตัวลูกหมากไหมอะไรไหมนะครับจะดีกว่านะครับ